โอ้ดูนี่ใส่หิวมากเลยอะ เดี๋ยวใส่รองเท้ากัน เท้าอยู่ไหนวะ โย่รองเท้ารองเท้า มันมองเราแล้ว มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย อย่าบอกว่า คือบ้านเรามันมี storage มันก็เลยมาอยู่ storage บ้านเรา นี่ท่าทางจะเดินไปหาอะไรมา แล้วก็จะลง จะปีนข้ามต้นพุทราแล้วก็ลง มาเพื่อจะกลับไปที่อยู่แล้วมั้ง อุ้ย รั้วล้มด้วย ไม้ล้ม เราจะเดินไปสู้กับมันดีไหมเนี่ย มาแล้ว เจ้า possum Hello เอ้ย ต่างคนต่างจ้อง <laughs> ต่างคนต่างจ้องมอง ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆเป็นยังไง อะสิ จะไปไหน มอง เราก็กลัวมัน มันก็กลัวเรา จะลงไหมเนี่ย จะลงไหมเนี่ย มันจะต้องเดินลงมาที่ตรงนี้แน่ชัวร์ เสร็จแล้วก็จะ เดินไป เดินไปตรง storage อันนี้แล้วก็เข้าไปอยู่ข้างใต้ ไม่รู้จะกำจัดยังไงเหมือนกัน โอ้ เฝ้ามอง